รู้สึก วันที่สิบห้าพฤษภา ก็เป็นที่กำหนดแน่นอนแล้ว ท่านครูบาอาจารย์ท่านก็ได้ประกาศแล้ว มีหนังสือเป็นทางการแล้วว่า เจ้าฟ้าหญิง จุฬาภรณ์ ท่านจะเสด็จ มาเป็นประธาน สำหรับ การ อะไร บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็อัฐิธาตุของครูบาอาจารย์ตลอด จนองค์หลวงตาของเรา นะไว้ ที่ อะไรเขาเรียกบุษบกหรืออะไร แล้วก็ จะมีการ <coughs> อัญเชิญพระพุทธรูปทองคำ <coughs> พระพุทธรูปเงิน แล้วก็นาค แล้วก็หิน หิน หินใสนะ เขาเรียกหินจุยเจียหรือเปล่าแปลว่า แปลว่าใสเหมือนน้ำนึกไง นั่นแหละ ประดิษฐาน สี่ทิศ ของยอดเจดีย์ ที่วัดป่าบ้านตาด <coughs> ก็ ถึงจุดนี้ก็แสดงว่า <coughs> การก่อสร้างเนี่ยถือว่า สมบูรณ์ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ องค์พระเจดีย์ ถึงมาถึงจุดนี้ได้ <coughs> ฟ้าหญิงท่านก็ ทราบ เป็นการภายในอยู่ว่าท่านก็ใจจดใจจ่อ ท่านก็ อยากจะได้มีโอกาสมา <coughs> ในฐานะที่ท่านเป็น องค์ประธาน ใน โครงการนี้ โครงการนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ เพราะองค์หลวงตา <coughs> อะไรที่จะเป็นไปเพื่อ ตัวท่านเอง และอะไรที่ ดูไม่ สอดคล้องกับความเป็นกรรมฐาน ที่ท่านเคยอยู่กับหลวงปู่มั่นมาเนี่ย ท่านไม่ส่งเสริม เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ ท่านรู้ว่าเรื่องราวเหล่านี้ถ้าไม่มีเบรกไม่มีผู้ที่มาเตือน มันก็จะไปแบบ กลายเป็นกลายเป็นเรียกว่าธรรมเนียมใหม่ เพราะฉะนั้นท่านจึงได้ฝาก ความที่สำคัญไว้กับหลวงปู่ลี ให้หลวงปู่ลีในฐานะเป็นพี่ชายใหญ่ เป็นพระผู้มีคุณธรรม เป็นที่เชื่อถือได้ แล้วก็เป็นผู้ที่ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ไม่ได้ปรากฏ ว่าหลวงปู่ลีเป็นผู้สนใจ ที่จะสร้างสิ่งสวยๆงามๆหรูๆหราๆอะไรก็ไม่ อย่างท่านก็ฝากไว้เพื่อให้หลวงปู่ลี มาทำหน้าที่เป็นเบรก คอยเตือนพระกรรมฐานเรา ให้เรียกว่า ให้รู้หน้าที่ ที่ถูกต้องของความเป็นพระ ไม่ใช่ว่าการที่มาก่อสร้าง สิ่งใดหรูๆหราๆแม้แต่ทำเพื่อ อาจารย์ของเราเองอย่างนี้ก็ยังต้องเรียกว่า มี มีสิ่งที่ต้องทำแล้วต้องระลึกถึงคำสอนนี้ไว้เสมอ ถ้าทำต้องทำด้วยความฝืนอกฝืนใจที่จะทำ แม้จะทำด้วยความปลื้มปิติยินดีขนาดไหนก็ช่างก็ต้องเข้าใจหลักใหญ่ หลักใหญ่ก็คือการสร้าง หัวจิตหัวใจให้เป็นพระ การสร้างองค์พระด้วยวัตถุต่างๆไม่ใช่ของยาก การสร้าง จิตใจของตัวเองให้เป็นพระจิตใจ ให้เป็นพระขึ้นมาอันนี้เป็นสิ่งที่ยากที่สุดเพราะฉะนั้นท่านจึงได้ให้ความสำคัญต่อสิ่งนี้มากกว่า ถ้ามัวไปให้ความสำคัญต่อสิ่งอื่น ดีไม่ดี หน้าที่ หลักของความเป็นพระก็เลยจะค่อยๆหดหายไป อันนี้ก็คือหน้านี่แหละหลวงปู่ลีท่านมาทำหน้าที่นี้ เพราะองค์หลวงตาท่านฝากไว้ นี่ท่านรู้ว่าท่านละสังขารไปแล้วจะต้องเกิด ประเด็นที่จะต้องมาถกเถียงกัน ในการที่จะทั้งรักษาปฏิปทาทั้งจะต้องทำสิ่งที่ควรที่จะทำต่อองค์ท่าน เพราะฉะนั้นโครงการนี้จึงเกิดขึ้นได้ยาก และการที่จะเกิดขึ้นอย่างถูกต้องเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆคณะสงฆ์เราต้องประชุมครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อที่จะทำให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมถูกถูกตามหลักธรรมหลักวินัย คือทั้งจะต้องไม่มองข้ามคำสั่งของหลวงตา ทั้งจะต้อง ไม่เพิกเฉยต่อ คำเตือนของหลวงปู่ลี นี่ที่หลวงปู่ที่หลวงตาท่านได้ฝากความไว้ ทั้ง จะต้องเคารพต่อสงฆ์ในเวลาทำอะไร เนี่ยเรียกว่าถือเอาสงฆ์ ที่มีความพร้อมเพรียงโดยธรรมโดยวินัยมีมติความเห็นอย่างไรเราก็เคารพตามนั้น เรียกว่ากว่าจะทำให้เข้ารูปเข้ารอย เราทั้งหมดทั้งสิ้นต้องไม่ ก้าวล่วง ก้าวล่วง ต่อสถาบันซึ่งสถาบันนี้เป็น เรียกว่าสถาบันกษัตริย์เป็นสิ่งที่เคียงคู่กับสถาบันพุทธศาสนาของเราเรื่อยมา ตั้งแต่แรกเริ่ม ที่มีพุทธศาสนาเข้ามา ย่างกรายเข้ามาเมืองไทยของเรา จะต้องอาศัยสถาบันนี้แหละเป็นผู้วินิจฉัยใคร่ครวญเห็นคุณ ของพุทธศาสนาทำให้ศาสนาของเรามีรากฐานที่แน่นหนามั่นคงมาจนถึงทุกวันนี้ เรียกว่าขาดศูนย์ไปไม่ได้ นี่เรียกว่ารุ่นแล้วรุ่นเล่าที่สถาบันท่านได้จดจารึก เห็นคุณค่าของพุทธศาสนาสืบมาจนถึงทุกวันนี้ เนี่ยเพราะฉะนั้นท่านก็สอนไม่ให้เราก้าวล่วงอีกเพราะฉะนั้นจึงเป็นการ การ เป็นการดำเนินโครงการที่ยากยิ่งกว่าการก่อสร้างทั่วไปนะเพราะต้อง มีข้อถกข้อเถียงข้อ อะไรมาปรึกษาปรารภกันไม่น้อยทีเดียวที่จะต้องทำให้ถูกต้องตามธรรมนะไม่ใช่วิธีฝ่าฝืนธรรม ไม่ใช่วิธีมองข้ามคำสั่งหลวงตา เพราะฉะนั้น คณะสงฆ์จึงได้มีมติ เรียกแบบไม่เป็นทางการนะในลักษณะของความเป็นมติสงฆ์ว่า พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ ตามพระวินิจฉัย เนี่ยเพราะมันเกิดประเด็นหลายต่อหลายประเด็นหลายต่อหลายเรื่อง ที่จำเป็นจะต้องนำความนี้เข้าถึงพระองค์ท่าน เมื่อเข้าถึงแล้วพระองค์จะมีวินิจฉัยอย่างไรเราถือตามนั้นเรียกว่าถึงไม่ก้าวล่วง คำสั่งหลวงตาก็ไม่ก้าวล่วงคำเตือนของพระอรหันต์ผู้เป็นพี่ชายใหญ่ เราก็ไม่ก้าวล่วง ตลอดจนถึงคณะสงฆ์ที่ถือธรรมถือวินัยก็ไม่ก้าวล่วง และก็ยังไม่ก้าวล่วงแม้แต่ สถาบัน ซึ่งท่านเป็นผู้ที่อยู่ในจุดที่องค์หลวงตาให้ความสำคัญ ให้ความสำคัญตั้งแต่สมัยที่ท่านทำโครงการช่วยชาติ ท่านเริ่มทำมาก่อนแล้วแต่ท่านก็ประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อมี สถาบันเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็คือเมื่อเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ท่านได้เสด็จมาที่สวนแสงธรรม วันที่สิบสองเมษายนท่านจึงถือเอาวันนี้แหละ เป็นวันที่เป็นการช่วยชาติอย่างเป็นทางการเพราะการช่วยชาติจะต้องประกอบไปด้วยชนทุกหมู่เหล่า จะมีแต่พวกเราเราท่านท่านไม่ได้ จะมีแต่ศาสนาก็ยังไม่สมบูรณ์ จะต้องครบองค์ประกอบของความเป็นชาติคือชาติศาสตร์กษัตริย์เรียกว่าพอครบในวันที่สิบสองเมษายนท่านจึงถือเอาวันนี้แหละเป็นวันที่ ให้ความสำคัญ เป็นโครงการช่วยชาติที่สมบูรณ์ขึ้นมาแล้วก็ทำให้สิ่งเหล่านั้น ก็สำเร็จลุล่วงมาเป็นลำดับ อันนี้ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจึงไม่สามารถจะก้าวล่วงได้ ให้ครบองค์ประกอบ ของความเป็น ทั้งบรรดาชาติก็คือลูกศิษย์ลูกหาประชาชนทั่วไป ศาสนาก็คือคณะสงฆ์เรา เนี่ยซึ่งเป็นผู้เคารพเทิดทูนต่อองค์หลวงตา ตลอดจนสถาบันเนี่ยผู้เป็นผู้ดำริคิดอ่านแล้วเมื่อเกิดปัญหาอุปสรรคก็ต้องปรึกษาปรารภให้ท่านมีวินิจฉัยใคร่ครวญลงมา ตัดสินลงมา เมื่อว่าอย่างไรก็เท่ากับเราทำหน้าที่ในโครงการนี้ครบองค์ประกอบเรียบร้อยเนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อเหตุผลลงกันวัดเราจึง ได้ทำหน้าที่ เรียกว่า สามปีซ้อนเลยกฐิน กฐินได้เท่าไหร่ก็ตาม เราก็จะยกให้ ถวายเข้าโครงการนี้หมดเพราะโครงการนี้สมบูรณ์แล้วโดยองค์ประกอบทั้งสามประการ อันนี้ ก็เลยถือโอกาสได้มา ได้มากล่าวทบทวนเพราะก่อนที่จะถึงวันที่จะเปิดโครงการ วันที่จะ อะไรเขาเรียกบรรจุนะซึ่งเหมือนกับเป็นประธานใหญ่เพราะเป็นมาจากสรีระสังขาร อัฐิธาตุซึ่งเป็นกระดูก หรือเป็นพระบรมสารีริกธาตุก็คือกระดูกนั่นแหละของพระพุทธเจ้า ของครูบาอาจารย์ตลอดจนขององค์หลวงตานี่คือสิ่งที่ที่ทำมาทั้งหมดเนี้ยเพื่อที่จะบรรจุสิ่งนี้เพื่อที่จะประดิษฐานสิ่งนี้แหละที่ทำมาทั้งหมดนะนอกนั้นส่วนอื่นนี่เป็น เป็น องค์ประกอบรองลงไปนะหลักใหญ่ก็คือนี้แหละนะที่สร้างมาทั้งหมดทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นวันที่สิบห้าพฤษภาก็ถือว่าเป็นวันที่สำคัญนะที่ บรรดาพวกเราก็ควรที่จะต้องให้ความ สนใจเป็นพิเศษ อันนี้คิดว่าวัดเราก็น่าจะต้องไปร่วม งานนี้ แล้วก็ถือเอาวันที่สิบห้าพฤษภาเพราะอะไร นะเพราะองค์หลวงตาเป็นองค์หลวงตาที่เราเคารพเทิดทูน จนถึงขนาดที่จะต้องมาสร้างพระเจดีย์ให้ก็เพราะวันนี้แหละ วันที่สิบห้าพฤษภา เมื่อปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะมาถึงวันนี้ปีนี้นะถ้าวันที่สิบห้าก็คือครบรอบเจ็ดสิบเอ็ดปี นะที่องค์หลวงตาท่านบรรลุธรรม เนี่ยที่ท่านประพฤติปฏิบัติมาด้วยความยากลำบากด้วยความอดด้วยความทน เรียกว่าค่อยๆก้าวไปทีละขั้นทีละตอนจนถึงที่สุดแห่งธรรมได้ ก็คือวันที่สิบห้าพฤษภา เพราะฉะนั้นเราจึงเอาวันนี้แหละเป็นวันที่จะบรรจุเนี่ยเพราะอัฐิธาตุ ท่านเป็นพระอรหันต์ขึ้นมาได้ก็ด้วยเหตุที่ท่านได้ดำเนินมาจนถึงที่สุดคือวันนี้เนี่ยจึงเป็นบุคคลที่ควรที่จะแก่การสร้างเจดีย์ถวาย ให้เพราะฉะนั้น พวกเราก็ จะได้จดจะได้จำจะได้ คิดอ่านในวันนั้นนะวันรู้สึกจะเป็นวันอะไรก็ไม่รู้ วันที่สิบห้าวันอะไรไม่ทราบนะ วันเสาร์หรือเปล่า ก็ลองไปดูเอาแล้วกัน สำหรับวัดเราเนี่ยเราก็ทำหน้าที่เพื่อองค์หลวงตาอย่างสุดความสามารถทั้งในแง่ของ ทางด้านธรรมะทางด้านธรรมะก็คือนี่แหละการที่เรารักษาสภาพวัดวาของเรา ให้เป็นวัด ที่ เรียกว่าวิเวกสงบสงัด เราไม่พาพระเราไปสร้างสิ่งนั้นสร้างสิ่งนี้ ไม่พาพระเราให้ไปเสียเวลาเวลาอยู่กับสิ่งภายนอกซึ่งไม่ใช่ง่าย นะเพราะว่าก็เป็นผู้ที่เคยเที่ยว ไปในวัดวาต่างๆก่อนที่จะเข้ามาอยู่วัดป่าบ้านตาด และไปตระเวนอยู่ที่นั่นที่นี่ การที่จะรักษาวัดให้เป็นวัดที่ไม่ ถืองานภายนอกเป็นหลัก ให้มุ่งแต่งานภายในก็คืองานเดินจงกรม นั่งสมาธิภาวนาสวดมนต์ไหว้พระ ให้ถือเป็นงานหลัก แล้วก็งานดูแลรักษาวัดวาตามกิจวัตรประจำวันมีการปัดตาด เช็ดถูเสนาสนะห้องน้ำห้องส้วมนี่คืองานหลักของความเป็นพระ ไม่ใช่ง่ายนะ ส่วนใหญ่ก็จะมีงานรองลงไป นี่ตามวัดตามวาการที่จะรักษาวัดให้เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยไม่ง่าย ที่ทำแบบนี้เพราะต้องถือธรรมเป็นใหญ่ นะถือธรรมถือจิตภาวนาเป็นหัวใจหลักของความเป็นวัด เนี่ยเพราะฉะนั้นวัดเราก็เลยให้ความสำคัญในเรื่องนี้สูงสุดกว่าทุกอย่างเนี่ยพระเณรเราเนี่ยต้องเรียกว่ามีการประชุมสวดมนต์ไหว้พระ มีการเอาข้อวินัยเอาข้อวัดปฏิบัติปฏิปทาที่องค์หลวงตาท่านสอนมาเอามาบอกเอามาเตือนกันอยู่เรื่อยๆ เนี่ยเพราะว่าพระรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นน้องๆลงไปก็อาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟังไม่รู้น้ำหนักหรือได้ยินแต่ไม่ทราบว่าน้ำหนักควรจะขนาดไหน มองเรื่องนี้เป็นเรื่องเบาทั้งๆที่เป็นเรื่องที่สำคัญมองเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องสำคัญอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเราก็เอาสิ่งนี้แหละมาบอกมากล่าว นะมาพาให้พระ น้องๆลงไปให้ได้รู้ผู้ที่มาบวชในภายหลังก็จะได้ บุญกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยแม้บวชสั้นก็ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ได้บวชเปลืองเข้าสุขไปเปล่าๆเรียกว่าให้ได้คุณประโยชน์จากการบวชอย่างเต็มภาคภูมิยิ่งผู้ที่ตั้งใจ เอามรรคผลนิพพานเป็นที่ตั้งยิ่งจะภูมิอกภูมิใจพออกพอใจกับสถานที่แบบนี้ที่องค์หลวงตาท่านได้เริ่มมาให้ เนี่ยเพราะฉะนั้นนี่คือในแง่ของธรรม ส่วนในแง่ของวัตถุวัดเรามุ่งที่สุดเลยเห็นไหมเห็นต้นพระป่าสองต้นไหม นั่นแหละต้นพระป่าสองต้นต้นหนึ่งก็คือทำเพื่อสงเคราะห์โรงพยาบาล เนี่ยเพราะโรงพยาบาลคือสถานที่เต็มไปด้วยคนที่ทุกข์กว่าพวกเราทั้งหลาย ถ้าไม่ทุกข์ไม่เข้าหรอกโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นเราก็เลยเรียกว่าเอาธรรมค้ำจุนโลกนี่ให้เห็นว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านี่มีเมตตาธรรม ไม่สามารถจะมองข้ามคนเจ็บคนป่วย คนทุกข์ซึ่งเกิดมาต้องมีทุกข์อยู่ประจำสังขารร่างกายประจำชีวิตการเกิดของเราเพราะฉะนั้นถ้าศาสนาไม่เมตตา ผู้ที่ทุกข์ตกทุกข์ได้ยากแล้วใครเล่าจะเมตตาเพราะฉะนั้นบรรดาวัตถุต่างๆที่เข้ามาเนี่ยจตุปัจจัย เราก็เลยหันเข้าไปจุนเจือสู่โรงพยาบาลนี่ อีกต้นหนึ่งคืออะไรนี่ก็คือต้น รักษาชาติชาติของเราอยู่ได้ เราใช้ค่าเงินบาททุกคนเลย แม้แต่วัดแต่วาที่ท่านไม่ได้จับต้องเงินทองแต่ท่านก็ต้องใช้ เนี่ยเพราะกิจการหน้าที่การงานต่างๆที่จะขับเคลื่อนเดินไปได้ไม่ใช้เงินไปว่าจ้างไม่ใช้เงินไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้บูรณะซ่อมแซมแล้วจะใช้อะไร เนี่ยเพราะฉะนั้นเงินมันอยู่ได้ด้วยอะไร อยู่ได้ด้วยค่าเงินบาทเนี่ยค่าเงินบาทที่มีเสถียรภาพจึงทำให้เงินเนี่ยสามารถที่จะใช้สอยอยู่ได้เนี่ยที่จะแลกเปลี่ยนซื้อขายกันได้ ในเมื่อเงินคือหัวใจของทุกคน แล้วอะไรล่ะคือหัวใจของเงินนี่ เชื่อไหมว่าองค์หลวงตาเป็นผู้มาสอน ท่านสอนว่าคลังหลวง หรือทุนสำรองนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เงินของเรา มีค่าเนี่ย เรียกว่าเป็นหัวใจของเงิน จะมีค่าอยู่ได้ <coughs> ต่อเมื่อทุนสำรองต้องมีความแน่นหนามั่นคง แข็งแรงว่างั้นเถอะ คือมีเสถียรภาพ แล้วมันจะมีอยู่ได้อย่างไร เนี่ยมันเคยเพลี่ยงพล้ำมาจนถึงขั้นจะสูญสิ้นไปแล้ว ถ้าองค์หลวงตาไม่มาทำโครงการช่วยชาติบอกได้เลยว่าทุนสำรองสูญสิ้นหมดทั้งสามกอง มันพังไปแล้วสองกองเหลือไว้อยู่หนึ่งกอง เหลืออยู่หนึ่งกองได้เพราะอะไรเพราะองค์หลวงตา เนี่ยทำโครงการช่วยชาติเหมือนน้ำมนต์ เนี่ยท่านจะรักษาโอ่งน้ำขนาดใหญ่ หลวงตาก็เลยรีบทำน้ำมนต์ไว้ในบาตรเนี่ยทำน้ำมนต์อย่างรวดเร็วเลยพาคณะสงฆ์มาทำน้ำมนต์กัน เนี่ยน้ำมนต์ก็คือโครงการช่วยชาติแล้วก็เอาน้ำมนต์นี่แหละไปเทเข้าไปใส่ในโอ่งใหญ่ เพื่อที่จะรักษาโอ่งใหญ่ทั้งโอ่งให้เป็นโอ่งน้ำมนต์เหมือนกับน้ำมนต์ในบาตร นี่นี่คือความหมายของโครงการช่วยชาติเพื่อที่ใครจะได้แตะทุนสำรองไม่ได้ ในเวลานั้นมีผู้ที่จะมาแตะ ผู้ใดล่ะที่จะมาแตะ ก็ประเทศไทยเราเป็นประเทศลูกหนี้ ผู้ที่จะมาแตะก็คือประเทศเจ้าหนี้นั่นแหละ นี่เราไปกู้ยืมเงินจากกองทุนใดกองทุนนั้นแหละเป็นผู้สั่งประเทศไทย ว่าข้าจะแตะ ทุนสำรองวิธีการแตะคืออะไรบีบบังคับรัฐบาลไทยให้แก้กฎหมายเสีย ทุนสำรองมันแตะต้องไม่ได้ เราข้าอยากจะแตะข้าได้แต่เห็นเฉยๆในเมื่อเจ้าเป็นลูกหนี้ของข้าเจ้าเป็นกึ่งกึ่งจะเป็นทาสของข้าแล้วเพราะฉะนั้นเจ้าต้องแก้กฎหมาย นะเอาขุมทรัพย์กองใหญ่ที่อยู่ในโอ่งขนาดใหญ่เอาขุมทรัพย์กองนี้มาให้ข้าแตะต้องได้ง่ายๆเสีย เพราะมันไม่ยืดหยุ่นไม่คล่องตัวที่ข้าจะไปแตะเพราะฉะนั้นต้องแก้ไขให้ธนาคารแห่งประเทศไทยมีความยืดหยุ่นมากกว่านี้ข้าจะได้แตะได้นะนี่คือการบังคับประเทศลูกหนี้ให้แก้กฎหมายหลวงตารู้ก่อนแล้วจึงได้รอให้ชาติศาสตร์กษัตริย์พร้อมหรือยังพร้อมแล้วสิบสองเมษาพร้อมหรือยังพร้อมแล้วเมื่อพร้อมแล้วเราจะห้ามการแก้กฎหมายตัวนี้แต่ท่านไม่พูดแบบนี้ท่านบอกเราช่วยกันรักษาคลังหลวงคลังหลวงคือหัวใจของชาติถ้าคลังหลวงเป็นอะไรไปหลวงตาเขียนใบตายให้ชาติไทยเลยศาสนาจะสำคัญขนาดไหนก็กลายเป็นสิ้นศาสนาได้เมื่อสิ้นชาตินั่นแหละศาสนาไม่มีค่าอีกต่อไป ถ้าชาติไทยของเราพังเงินบาทของเราทุกคนที่สะสมมาทั้งชีวิตเก็บหอมรอมริบมาตลอดพังไปด้วยกันหมดนะความเป็นคนไทยเสร็จทันทีนะเหมือนกับเป็นประเทศทาสในเรือนเบี้ยอย่างไรอย่างนั้นเลยถ้าอยากรู้ว่าประเทศที่เป็นทาสนะเป็นอย่างไรไปศึกษาประเทศรอบบ้าน ประเทศไทยเราดูว่าเป็นอย่างไรเราจะรู้เลยว่าความเป็นไทยมันสูญสิ้นไปเนี่ย มัน กระทบอะไรบ้างกระทบความเป็นอยู่กระทบอาชีพการงานกระทบทุกสิ่งทุกอย่างนะแม้ดีไม่ดีคลอดลูกออกมาเข้าโรงพยาบาลเขาก็ไม่รับเพราะค่าเงินพังแล้วไม่ได้ก็ต้องไปคลอดเอาตามยถากรรมเจ็บไข้ได้ป่วยแขนหักเกิดอุบัติเหตุมาเข้าโรงพยาบาลเขาก็ไม่รับเพราะค่าเงินบาทพังว่างั้นเถอะหลวงตาพูดสรุปเลยว่าคนไทยจะกลายเป็นหมาหกสิบสองล้านตัวเนี่ยนึกภาพออกไหมหมาคืออะไรมันเจ็บไข้ได้ป่วยมีใครสนใจมันไหมเนี่ยหมาประเภทหมาจรจัดด้วยนะหมาไม่มีเจ้าของเนี่ยเพราะไม่มีความเป็นไทย หลวงตาใช้คำภาษาธรรม คลังหลวงคือหัวใจของชาติหลวงตาเขียนใบตายให้อย่างนี้เป็นต้นหรือคนไทยถ้าได้ คลังหลวงไปแล้วคนไทยจะกลายเป็นหมาพรึบเดียวเลยแป๊บเดียวหกสิบสองล้านตัวเลยในเวลานั้นมีหกสิบสองล้านว่างั้นเถอะลองคิดดูว่าเรื่องสำคัญขนาดนี้เพราะฉะนั้นต้นพระป่าต้นนี้แหละ จึงเป็นอีกต้นหนึ่งที่คอยค้ำชาติเพราะว่าสมัยนั้นเราให้ความสำคัญเพราะมีหลวงตาสมัยนี้หลวงตาท่านละไปแล้วความสำคัญละไปด้วยไหมหลวงตาบอกว่าคลังหลวงสิ้น เขียนใบตายให้ชาติ ถ้าคลังหลวงสิ้นเวลานี้เมื่อหลวงตาไปชาติสิ้นไหมศาสนาสิ้นไหมนะ เพราะฉะนั้นในเมื่อความสำคัญยังอยู่แม้องค์หลวงตาจากเราไปแล้วแต่ความสำคัญยังมีอยู่แล้วใครล่ะที่จะคอยทำหน้าที่เลี้ยงความสำคัญนี้ให้อยู่ในหัวจิตหัวใจของคนถ้าไม่ใช่วัดที่เป็นลูกศิษย์หลวงตา เพราะฉะนั้นวัดเราจึงให้ความสำคัญเรื่องนี้ที่จะต้องคอยทำแบบนี้ให้ได้ทุกปีไป นะก็คือตั้งแต่เดือนกุมภามีนาเมษาเนี่ยเราพยายามที่จะรักษาทุนสำรองให้คนได้รู้จัก คอยทำน้ำมนต์ขององค์หลวงตานี้ให้ศักดิ์สิทธิ์เสมอไป ความศักดิ์สิทธิ์ของน้ำมนต์จะศักดิ์สิทธิ์ต่อเมื่อพวกเรายังรู้อยู่ ยังตื่นกันอยู่ยังไม่หลับไหลถ้าเรามองว่าคลังคลังหลวงไม่สำคัญเมื่อไหร่หรือมองข้ามความสำคัญเมื่อไหร่ไม่มาช่วย ช่วยทำน้ำมนต์นี้ให้ยังขลังอยู่ด้วยการน้อมนำน้ำมนต์ขององค์หลวงตาขึ้นมาน้ำมนต์ก็คือคำสอนขององค์หลวงตาท่านสอนว่า บรรพบุรุษหา ทองคำ หาเงินเข้าสู่คลังหลวง รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยต้องช่วยกันสืบหน่อต่อแขนงคลังหลวงนี้ต่อไปนะ ท่านพาถ่อพาพาย เราก็ต้องถ่อพายต่อไปนี่คือคำสอนของท่านคำสอนนี้ก็เปรียบเสมือนน้ำมนต์จะขลังอยู่ยังศักดิ์สิทธิ์อยู่ต่อเมื่อพวกเราน้อมนำมาปฏิบัตินี่จึงเป็นเหตุให้เกิดต้น นี้ขึ้นมาทุกกุมภามีนาเมษายากเย็นแสนเข็ญลำบากขนาดไหนก็ช่างเราจะต้องทำ นอกจากนั้นวัดเราเพื่อให้เป็นหลักประกันธรรม ในการที่เราจะทำเราก็เลยเอาวันที่แปดเมษายนสำหรับปีนี้ปีก่อนก็เหมือนกัน เราเอาวันนี้แหละเป็นวันรวมญาตินะเพราะว่าญาติพี่น้องของพระเราก็มีญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องของเราก็มีสายเลือดเดียวกันเราก็เลยเอาญาติพี่น้องทางโลกมาเป็นตัวค้ำว่างั้นเถอะ เลยถือว่าไม่รู้บุญหรือกรรมนะที่มาเกิดมาเป็นญาติสายโลหิตกันก็เลยต้องมาช่วยค้ำชาติให้ได้ทุกปีไปนะไม่รู้บุญหรือกรรมว่างั้นเถอะอาจจะเป็นบุญอันใหญ่โตก็ได้หรืออาจจะเป็นกรรมในกูไม่น่าเลยไม่น่ามาเป็นญาติของท่านอาจารย์หลวงปู่ทวีหรือท่านอาจารย์กอไผ่เลยเลยก็เลยต้องมาแบกค้ำชาติไปด้วยแม้ซวยจริงๆอาจจะว่างั้นก็ได้นะงั้นอ่ะเราเอาวันนี้แหละเป็นวันที่เราจะพาลูกพาหลานทำแล้วก็อุทิศบุญกุศลใหญ่บุญที่ทำกับชาติกับศาสนาเป็นบุญที่ใหญ่ที่สุดนะว่างั้นเถอะเราตั้งใจจะเอาบุญนี้แหละอุทิศให้แก่ญาติทางโลก แต่เราไม่ได้มีแต่ญาติทางโลกนะเรามีท่านทั้งหลายในที่นี้ล่ะนะ เป็นญาติทางธรรมดีไม่ดีญาติทางธรรมอาจจะเป็นกำลังที่สำคัญอาจจะมีหัวจิตหัวใจที่เป็นหนึ่งเดียวยิ่งกว่าญาติทางโลกญาติสายโลหิตก็ได้อาจจะจริงจังยิ่งกว่าเพราะเคารพในศาสนามากกว่าเคารพในคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณความดีขององค์หลวงตามากกว่าเลยอาจจะเป็นญาติทางธรรมที่มีกำลังมากกว่าเราก็เลยมารวมกันเป็นทั้งญาติทางโลกญาติทางธรรมหนุนนำคลังหลวงของชาติไทยเราในในวันที่แปดเมษายนเพื่อให้วัดนี้อย่างน้อยมีหลักประกันว่าเราจะพยายามทำอย่างนี้ให้ได้ทุกปีในทุกปีไป นะยกเว้นแต่ว่าญาติโบกมือลาแล้วอย่างนี้ก็มันก็ทุกปี ไม่ได้ มีญาติคนเดียวก็ถือเป็นญาติวะว่างั้นเถอะอ้าวเราก็จะทำว่างั้นเราทำเพื่อที่เราจะได้ให้คำสอนขององค์หลวงตายังกึกก้องอยู่เนี่ยเพราะท่านเป็นพระอรหันต์เป็นองค์แทนพระพุทธเจ้าในสมัยปัจจุบันสมัยกึ่งพุทธกาลเป็นองค์แทนหลวงปู่มั่นซึ่งเป็นพระที่สำคัญที่สุดในยุคกึ่งพุทธกาลเพราะท่านเป็นพระธุดงค์อย่างแท้เป็นผู้น้อมนำธุดงคกรรมฐานสิบสามข้อมาประพฤติปฏิบัติทำให้เกิดพระอรหันต์ขึ้นมากมายแล้วองค์หลวงตาก็เป็น เรียกว่าทายาททางธรรมที่เอาธรรมคำสอนเอาประวัติของหลวงปู่มั่นมาถ่ายทอดอย่างเป็นรูปธรรม แล้วพอมาถ่ายทอดแล้วท่านกลับมาถ่ายทอดให้เกิดความรักความเสียสละความสามัคคีเพื่อชาติไทยของเราท่านท่านรวมหัวใจชนทุกหมู่เหล่าให้เป็นหนึ่งเดียวได้นี่คือองค์หลวงตา เพราะฉะนั้นเราจึงน้อมนำธรรมคำสอนของท่านมาใช้ทั้งในแง่ของธรรมคือการรักษาวัดวาข้อวัดปฏิบัติน้อยใหญ่ แล้วก็ในทางวัตถุก็คือการหนุนนำชาติการสงเคราะห์โลกนี่เราเรียกว่ามาปฏิบัติในวัดของเราแห่งนี้เพราะฉะนั้นก็เลยวันนี้ถือโอกาสพูดให้เข้าใจทั้ง ข้อปฏิบัติในวัดรวมถึงวันที่สิบห้าพฤษภานะที่ เรียกว่าทำคำสอนขององค์หลวงตาท่านสอนมาขลังขนาดนี้แหละเราควรไหมที่จะได้ไปร่วมบูชาธรรมท่านนะในฐานะที่ท่านกว่าจะมาเป็นครูเป็นอาจารย์เนี่ยไม่ใช่ง่ายพอเป็นครูเป็นอาจารย์แล้วกว่าจะมาค้ำยันชาติศาสตร์กษัตริย์นะให้ ละอะไร พ้น วิกฤต จนกระทั่งมีความสงบสุขอยู่ได้พอสมควรในมาถึงสมัยปัจจุบันพวกเราไม่ใช่ง่ายเลยเราควรอย่างยิ่งที่จะไปบูชาคุณท่านในวันนั้นร่วมกันนั่นละวันนี้ก็เลยถือโอกาสได้พูดคิดว่าสมควรแก่เวลา